พ่อไปยกมึงดู
สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกแล้วจ้า
เอาพ่อไปตั้งจิตอธิษฐานเสียงหนูแน่หนูบอกว่า
จากช่องเพชรอุตสาพาเพิ่น
สาธุเด้อ อันนั้น
อันนี้ตำหนักปู่ศรีสุโธยาศรีปทุมมาปู่นาคจานาคทุกองค์ทุกนามจ้า
แม่เสียงติดน่ะนะ ปู่ศักดิ์สิทธิ์อหย่างประมาณนี้น่ะหนูไปนี่หนูได้ไหมนี่หนูยกขึ้นหนูยกขึ้นเลย
ผู้ใดติดขัดเรื่องการเงินการทองเรื่องการค้าการขาย
บัดนี้ถ้าเกิดว่าหนูสิได้อีหลีอย่าให้ขึ้นแม้แต่หน่อยเดียวเด้อปู่เด้อว่ะนักอึ้งตึงบ่ขึ้นเลย
มาหาปู่หายาเฮาได้เด้อค่ะเด้อ
นั่น
พ่อลองไปเสี่ยงให้หนูแน่องค์สีเขียวน่ะ
ลงฝ่ามือลงหน้าผากแผ่นทอง9แผ่นคนละ9แผ่น
เสียงบ่เป็น บ่คือ
เสี่ยง
เพื่อ
หยัง
ติดเสี่ยงติด
เป็นสิริมงคลเพื่อการค้าการขาย
นะ ว่าจะเบิ่งอยู่ถ่ายรูปออกมาแหม่ นั่งถ่ายรูปออกมาดู
กันยังว่างามกันยังว่า
นี่แม่บอล
มือนี้ออกละจ้า12บ้านเลขที่ของปู่ย่าเฮา
ถ่ายรูปออกมาเนาะ ว่ามัน
งามงาม
ว่าเป็นเทวดาเนาะ
แม่นความมันสวงสว่างมันแสงสว่างเลยล่ะนะ
สวงสวรรค์ สวงสวรรค์ เว้าก็เว้าให้มันถึงน้อยๆสวงสว่าง
กระทรวงสวรรค์นุกว่าถึงได้ล่ะ พี่เตี้ย
จ๋า
ซื้อปิงปองนั่นเด้อ
ปิงปองใส่
ปิงปอง0หอดเก่าไหม
ปิงปองมาแต่ใส่อยู่ใส่
ยกมือสาธุ10นิ้วยกมือสาธุเอาเด้อ
ซื้อปิงปอง
ผู้ใดขาย
จ้า
ถ้าทำไมก็ไปซื้ออยู่ร้านแล้วลูกปิงปองมันเนี้ย
คนละอุก
โอ้ย
คนละอุก
นี่คือแนวสูตรนั้นที่
ออกเงี้ยนไหมค่ะได้เนี่ยพ่อ
เออ
ออกเฮือนใหม่ละออกแล้วเด้อพี่น้อง12โชคมัน
โอ้ยคนเทิงคนจะมันงามเนาะ
1213เรียกอันไล่วัน หวยไล่วันหวย
ลาวสตาร์
ต่างประเทศ ลาวสตาร์น้อยพิเศษ เลขน้อยน้อยธรรมดา
นี่น้องฟ้อมได้เหรอวะเงินเหลือน่ะ
ได้แล้ว
โอ้มาดีแท้ได้ทั้งหมื่นเก่าเลย
โอ้เขาโกงบ่ได้ปู่ไปตามเอาเนาะลองมึงเสร็จแล้ว
พูดตามบ่ยอมเลย
มันสิมาโกงเงินลูกหลานปู่ย่าเนี่ยก็ลองมึงเสร็จแล้วเพิ่นไปตามเอาเด็ดแต่อุตส่าห์นั่น
ไผ ที่น้ำท่วมมันเป็นไง
มันถือเลขแล้วเขาโกงมันแต่ว่าเขาให้มันนั่นแหละ
ถือเลข18,000 19,000เขาเจ้าโกงหาแหม
มา
บาดอันนี้เขาเจ้าบ่อยู่บ่ได้เขาเจ้าเอาคืนมาคือเก่าเขาเจ้าโอนให้คือเก่าที่แรกเขาเจ้าปิดหนีแล้วเขาเจ้าสิโกงแล้ว
โอ
จะมันงามเนาะ
้
นี่แม่อันพี่เตี้ยมาเบิ่งดูนี่ในอย่างนั้นเห็นบ่ขาวๆทั้งเทิงเห็นบ่
บัดนี้
จ้ะ
เห็นบ่ทั้งขาวทั้งเทิงเห็นบ่มองกันช่องล่มมันน่ะ
เออ
มันงามสะท้อนมากน่ะผู้สวงสวรรค์ยังวะ
เคยขึ้นบ่สูงสวรรค์เคยเห็นอะไร
บ่เห็น
คือบอกว่าที่สวงสวรรค์
ต้นไหนั่งต้นไก่สกินเด้อ
พ่อก็เฮ็ดอยู่ดอก
แล้วอันป้าจะเอาขึ้น
เว้ามันโพดไปได้น่ะ
แม่นบ่
เออ เกินคนแล้ว
เพิ่นก็เลยให้ออกมาบัดนี้คันเฮาเฮ็ดอยู่ข้างล่างเฮาก็สิบ่ได้ใช้สถานที่แม่นบ่พ่อเฮาม่วนเพิ่นขึ้นเฮือนจังซี่คักแล้วเด้แม่นบ่
แม่น เบิดเท่านั้น
เอายาสัมปคุณลงท้องนี่คือหยังล่างยามาอธิบายดูเร็ว มาที่อธิบายให้ FC ฟังดูว่าเกี่ยวกับหยัง เร็วๆอธิบายให้เพิ่นฟังแหน่
โอ้ย
เพิ่นเบิ่งคลิปแล้วเพิ่นสิได้
ลงท้องผู้ใดบ่ถือเลขก็สิถือ
ผู้ใดติดขัดเพิ่นก็สิได้มาหาตัว
ว่า
ค้าขายของบ่ดีก็สิค้าขายดี ผู้ใดลงทองไปเปิดฝ่ามือปู่ย่าเปิดฝ่ามือให้
อันมื้อนั้นก็พากันมาแต่ไสบ่ พาพ่อซื้อแผ่นทองนะเด้อว่าซั่น
อยู่ทางคำชะโนดอัน
มีสี่เหลี่ยมสิตกบ้านเด้อ
มีที่เดียวนี่เด้อจ้าที่ว่าผ่านปู่ผ่านย่าเฮาได้เมืองบาดาลปู่ย่าเฮาในเมืองบาดาลนี่ เพิ่นจะผ่านได้เบิดเพิ่นจะปู่ย่าอยู่เมืองบาดาล อันย่าองค์ใดเฮาบ่เคยรู้เพิ่นเฮาก็ได้รู้
อืม
บ่เคยรู้เฮาก็ได้รู้เด้เนาะ
แม่น
เมืองบาดาลมาหาอันปู่ย่าเมืองบาดาลเนี่ยเฮารู้จักเบิดทั้งที่เฮาบ่รู้นะ
อืม อืม
ที่จริงเฮารู้แต่ปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมมาเนาะแต่ว่าย่าบรรพบุรุษปู่ย่าเฮาก็รู้จักเพิ่นก็ขึ้นมาเบิดเนาะ
เออ เออ
เฮาก็เลยรู้จักว่ามีองค์ใดองค์ใดแน่ปู่ทวดย่าทวดเนาะ
เออ
ย่าภคินีนาคาย่าทวดเนี่ยแฮ่งให้หวยแม่นเด้อ
เออ
เนาะ อันย่าพ่อแม่ปู่ศรีสุโธเนาะ
เออ
ตรงเป๊งเลย เพิ่นให้แม่น เวลาย่ามาย่าทวดมาเฒ่าสั่นงอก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 มาเด้
แม่น
ย่าเนี่ย เพิ่นแฮงเด้อย่าน่ะ
แม่น
เวลาเว้ากับผู้ใดลูบหัวผู้ใดนี่คานเป็นแถบเห็นบ่ตอนเพิ่นประทับอยู่คำชะโนดตอนนาคียังบ่ดังเนาะ
เออ เออ
เพิ่นไปเฮ็ดบวงสรวงอยู่คำชะโนดทุกปีทุกปีเนาะ
อืม
วันอันปู่น่ะ
เออ
บัดนี้อันมาแต่ทางใดก็อย่า เลื่อยไปเบิดทั้งที่บ่ได้รู้จักกันเด้
อืม
ย่าเว้ยย่ามาเพิ่นสิไปบ่ายหัวบัดนี้เลื่อยมาเบิดเลื่อยไปเบิดทุกคนเลย
แม่น
ย่าภคินีเพิ่นแฮง
เรารู้จักพร้อมแล้วลูกหลานเนาะ
ลูกหลานนั่นแต่ได้อดีตชาติเฮาก็บ่รู้ดอกว่าเฮาเป็นหยังเนาะ
อืม
บัดนี้พอดีเฮาปะอันนี่เพิ่นขึ้นมาเฮาปะทะกับเพิ่นโอ๊ยเอาบ่อยู่จักคนเห็นบ่เลื่อยเต็มอันเมือง
บ่รู้แล้ว อา
อันคำชะโนดแต่กี้เนาะ
เออ
ตอนแต่กี้ตอนนาคียังบ่ดังเนาะ
เอ อ คักอยู่
โอ้ยอันผู้ใดกันใส่ชุดสีขาว
เออ
เนาะ ใส่ชุดสีขาวมาเรื่อยยังกับเกือกดินเกือกหญ้าไปเบิดทุกคน ย่าเพิ่นแฮงก็ยังว่าย่าภคินีมาเวลาเพิ่นขึ้นมาเพิ่นจะแฮง
อืม
งามบ่พอสีชมพูงามบ่
งามยังว่าโอ๊ยแต่มันงาม
ผูกผ้านี่แฮ่งเข้ากันเนาะพ่อเนาะ
เออ
เอาบ่ คือแบบ
ฮ้วย เฮ็ดแล้วล่ะติอันนี้ก็ดิโอ๊ย
แม่น
พ่อบ่ทันได้เห็นแน่
งามบ่
เฮ็ดแล้วเบิดแล้วพ่อเอ้ยลูกหลาน4คน5คนอยู่นี่ล่ะดันกันใส่
งามงามอีหลี
งาม
อีพ่อก็มาอั่น ตัวบัดนี้เพิ่นบ่ได้หนีไปไสเพิ่นมาแล้ว
งามค่ะงามงามงาม
กับพ่อนี่ล่ะเว้าคือ
ปู่ย่า พ่อเอ้ยตอนนั้นน่ะ ว่างอัน4-5มื้อหนูฝันว่าปู่กับย่าเข้ามาอยู่นี่เด้ องค์ใหญ่ใหญ่เป็นงูใหญ่ เข้ามาแหมหนูบ่ให้เพิ่นเข้าเพิ่นก็ไล่กัดหนู
เดี๋ยวอัน มื้ออื่นเฮาค่อยแต่งใหม่